ไปแล้ว
สวัสดีครับอิสานหนองหงส์วันนี้จะพามา
เจ้าบักเท่เลย
เก็บผักหวานกัน
รถ รถ
<laughs> รถรถรถ ไป น้องนาดา เด็กน้อยขี้ดื้ออำเภอหนองหงส์
โอ้ยตายม้วนเมียงสั่นหมู่ข่อยว่า
มาเก็บผักหวานค่ะ พาไปใกล้
เห็นเขาบรีออกมันก็ โป่งยาก
เอออีหลีบ่
พาไปยอดใกล้ๆแล้ว
บ้านโป่ง
โอ้
บ่อน้ำตัว
เก็บบ่รอมจักแซ่ก็ได้บ่นี่
จ้า ผักหวาน
เดี๋ยว
นี่
นอนนี่นั่นบอนนี่เนาะนอนนี่เนาะไปไปเก็บผักหวาน เดี๋ยวไปเก็บใส่ปากอะไรบ่มีของเกิดมาสั่น อ่ามีอยากหีนี่ว่ะ กูเลยมาเก็บผักหวาน
ผักหวานได้เบิ่นผักขม
กูเลยว่ามาเก็บผักหวานบ่มีที่หูจ้ะ
ผักหวานนะค่ะเด้อเบิ่นผักขมนะค่ะเด้อนั่นแม่
อันนี้ผักหวานจ้ะ
ยาย
อืม
มันบ่แตกอันน้ำเงาน้ำห่างมันบ่อันนี้
อันนี้ผักขมจ้ะ
แต่กูเล่นเด็ดแต่ไปคนนี้
โอ
กูน่ะแม่นหมดจ้ะผม
้ ยายเจ้า
นับได้ยี่สิบต้นคนแล้ว
โอ้เจ้าจะทางสินด้วยดอก
เอ้ยอันนี้ผักหวานจ้ะ อันนี้ผักขมจ้ะ
มันแรงหักหลายมันบ่ติดเลยหั่นน่ะ
หันหน้ามาหน่อยผักขม
โอ้ใส่เลยเนี่ย
<laughs>
โอ้ย
ไอ้ที่หาดอก
เออผักหวาน
อืม
หมดงามเด้อ
บ่ได้ดอกเม็ดมึงสิไปหารอป้ารอดงหั่นไปว่า
นี่ครับว่าอยู่น้ำปลาน้ำโดด
เออ มึงสิเห็นนี่มึงสิย่างฮอดข่อยยังไปได้บ่จ้าจ้ากูสิไป เก็บผักหวาน เขาว่าสิแหละ
เออ
เออสั่นไปซะสั่นมา มึงสิไปยากย้ายว่าสั่นย้ายไป ย่างน้ำปลาดงมึงสิไปย่างพันเหล้า เขาว่า เออสั่นบ่ไปดอกเม็ดว่า
รอบไหม เอาไก่หน่อย
อืม นั่นแหละ อืมผักหวาน แล้วแหละเขาก็ไปน้ำปลาดงจ้างแค่ไหนคำบอกถึง
อยู่บ้านเก็บขายเนี่ยเนาะยะน้ำแม่น้ำปลาเนาะ
โอ้ยสร้างหมอเนาะ
ญาตินั้น
อันนี้เขาก็สร้างแซ่ๆอยู่ตรงไว้
พ่อๆกัน
กิโลละเท่าไหร่ล่ะนี่
แต่นี่ว่าแพงหรอกกิโลละร้อยยี่สิบ
โอ้
โอ้กิโลละร้อยยี่สิบ
อืมมันลงให้ปะ
ไอ้เพื่อลงให้
ไม่ค่าแล้ว
มันหลาย
ไว้กำหนดเขากำหนดเอง
มันมีแล้ว ข้างหลังนี่
สองร้อยเอาสิบ่ขายบ่ซื้อบ่ขายไป
ตั้งแต่ดอกอันนั้นข่อยยังกิโลละสองร้อยประจำเลยดิเห็นบ่
อืม
อืม
มีโลมีขึ้นดิ
มันมีโลกมีขึ้นไหม ขายน้ำเฮาเขากำหนดเอง
โลละสองร้อยสองร้อย มือกับเสามา
ครับ
วืนวืนวืนสั่ง
เขากำหนดอยู่มันถึงว่าให้ปะ
อันนี้มัน
บ่หาก็บ่ขายแล้วแม่ บ่ขายแล้ว
ไปขายน้ำบานเดี๋ยวเมื่อนั้น
บ่ขายมันก็แก่แหละเนาะหมอนี่
มาบอกเขาก่อน
คือคือของเฮามันผัดบ่หลาย
ขายบางอื่นก่อนนะ
มัน
ส่งขายนครพนมเด้อ ไอ้ดา
ไปขายนครพนมสิ
อัน
ส่งขาย
อันนั้นเด้อันอันผักหวานอันอยู่ผู้คือบ่เป็นใบจังซี่ซะ คือเป็นใบใหญ่ๆเหลี่ยมๆอันเขาจะเอามาหาเขาหั่นน่ะ
ผู้ใด
เขาอันนั้นไทย
ผักหวานนี่ป่ะ
ผักหวานนี่ล่ะใบใหญ่ๆดิ
โอ้ผักหวานอันนั้นมันงามมันบ่แซ่บ
ใบใหญ่ๆ
อืม
ก็ดิ
ผักหวานคนละสายพันธุ์
อือ
อันมันว่าจงไว้ก็ที่เก็บหมดแล้วป่ะนี้
อันนี้มันแซ่บเด้เนี่ย
อ๋อบ่ได้เก็บแม่นบ่ซั่นเนาะ
แซ่บนิดหน่อย
แม่นหั่นแหละทั้งกินทั้งล่ำทั้ง
จงไว้ใส่เอาไปไปกิน วันนี้หลานสาวอันว่าให้ ข่อยจะโกลได้เด้อผ่ะนะ
เออ โอ้
เออจะข่อยเอาว่าสนอกออกไปเก็บซอยกันเด้อว่าสนอก
ยบ่เก็บปานใด
<laughs> บางวันนะ
เก็บอยู่บนมือก็บ่แล้ว
อือ
บางวันเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้
แม่นเก็บขายเลยแหละ
เก็บไปให้แม่เพิ่น
ปีนั้นกูไปคือเห็นตัวเดียวนี่คิดว่า
เป็นดง
คือว่าแม่นบ่อนใหม่สิเด้ ไปพ่อให้ใจแล้วเออบ่มักแล้ว
กินแต่มันนี่สิ
อือ
ไอ้แค่หมดเดียว
เกี่ยงไผเกี่ยงมันเลยอะ
โอเค
เก็บเสื้อพักอันนี้เก็บเสื้อพักอันนี้แหละ
ที่พ่อบ้านเราหมัก
พักเองอะไร
นี่นะครับอัน
เออเออ
แกงโอ้ยยำกินว่าแม่นั่นงัวกินผัก
อืม
กินดีที่สุด
อืมครับ
พ่อเลย
เปล่าใส่เปล่าใส่
เจ้า เจ้าเขียงมาวัดเท่าละ นี่ก็จะใบอันอันนี้อื่นละ
แก่เตะ
บ่ใบอันนี้ดังหน่อยๆนี่ เนาะมึงเขาจะเอาไปขายแน่เนาะยาย
อืม
ยินตลาดหั่นเนาะ
อืม
บริยศ
พะเยาะนี่
บริ
โอ้
งามผลแห่งสิงามเนาะ
อืม
เขาบดเก็บมันก็เศร้า
ห่วย
ป๊าป๊าหยุดเลยไหม
เก็บเรื่อยๆ
เนี่ยผักหวานค่ะไม่ใช่ผักขมค่ะ
นี่ผักขมอันนี้ อันนี้ผักขม
อืม
อันนี้ผักหวาน
อืม
เพราะบางน้อยหันกูเห็นไปหันเลี้ยวไปหัน อื
นี่นะคะ
มจะมันใบอ่อนหรือใบแก่อยู่น้ำกันอากซากอยู่
หนูนาดาขี้กระตือกแปรค่ะ
เก็บได้บ่แก้ว
<laughs>
ใบแก่นี่ใบอันนี้นี่
นู่นผักหวานเยอะแยะเลย
เอาใบอันนี้
เต็มต้นเลย
อยู่น้ำกัน
พ่อแม่พี่น้อง
ป๊าป๊าเหยียบขี้ไก่
มันเป็นจังซี่โอ้ยตายลูกข่อยหักซ้ำ
ขี้ไก่ที่ไหน
ป๊าป๊าเหยียบ
นี่เลย
อืมตายหัว
ขี้ดูสิ ขี้
ที่ไหนดิ เสียเลยเสียเลย
ยายสอนไม่เคยเห็นผักหวาน
คอย คอย
<laughs>
คอย
อืมอืมอืม
จังซี่ล่ะเก็บยามใดอ่ะ
โอ้
เก็บจังซี่ล่ะ พูดไปเบิ่งอันหมู่มันบ่ทันได้เก็บวางหันโอ้ยแก่บ่เรา
เออเออจริง อือหืออีหลีบ่
จงไว้หลาย อันนี้มันโปงใหม่เด้นี่
โอ้ยสิได้ เก็บเรื่อยๆเนาะโอ้
ได้หยุดเลย
โอ้คลิปยาวเลย ดูดิ
ปีกายเก็บแค่
ไหนคะ
เจ็ดร้อยแล้ว
นึงได้ ได้เงินพันหนึ่งว่าเก็บเดียว
เจ็ดวิ ผักหวานป่าผักหวานป่า
อันนี้ผักหวานค่ะ
อ่าโชคดี
ไหนคะผักหวานคะ
โอ้เสีย
ผักหวาน
ชี้ดิ
โอ้
ค่ะ
ไหนผักหวาน
โอ้สิเออ
นี่
เก็บ
ไหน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 
เก็บให้ร้อนๆจ้ะ
โอ
นี่
้
อืมเนี่ยต้นผักหวานอย่างนี้เหรอ
ไอ้ชอบนะของเก็บต้นนั้นต้นนี้ก่อนเลย
จ้า
มีห้าสิบเอ็ดต้น
ไหน
ไปไปไปเบิ่งสไลด์เดี๋ยวเก็บมันหลายอยู่ต้นมัน
นี่ ผลผลิต
มันสิแห้งโอ้ยต้นทั้งลำบักแถวนี่โอ้ยบักแถวผมว่าว้าวพอมันผุดบาท
ผักหวาน
โอ้ยต้นนี้ก็ได้ ไปให้ต่อไป พูดอ่ะ ต้นนี้ก็ได้เกี่ยวว้าถั่ว กูมาซ้อนเถอะเนาะ
ไอ้ซ่อนผักหวาน
โอ้สมองกูจากมาเนาะไม่ยอมกูมาเนาะ อีเมียนมันเจ็บบ่ได้พ่อ
ต้นผักหวาน
อิงดอกมันบินบ่ได้เฮ้ย
น้องต้นผักหวานเบ้ย
พูดอ่ะ
หยอดอุดตัวเลย
กูซ่อนอืม พูดอ่ะ
พ่อใหญ่มาแล้ว
แล้วของเงาน อือหือขอยบ่เคยเห็นผักหวาน
พาเรามาเบิ่งผักหวาน เราอยากเห็นผักหวาน
นี่นะผักหวานอันอันนั้นใบใหญ่สิได้วะเขาจะเอามาหาของ อันนี้ก็แม่นบ่
เนี่ย
แมน ต้นหน่อยมัน
ต้นน้อยมัน
เด็ด
ค่อยๆขึ้น
สวัสดีครับแม่
<laughs>
พอดี
สวัสดีพ่อสวัสดีครับพ่อ
โอ้จะมาขออันซ่อนยังว่าพูดอ่ะพูดอ่ะ
นี่หยังอ่อนซ้อนนี่มันแก่
โอ้ยซ่อน
ซ่อนผักหวาน
เนี่ย
ฮะ
แก่
แก่ขนาดนั้น
แกก็ได้เอาตัวป่าน
โน่น
นึกว่าว่าที่เจ็บก็ย่านมันซ้ำนั่นน่ะย่านซ้ำหมูหลวนออกนี่
ยอด
อือ
ก็เลยแกหัวสิมาตัดเบิ่งแล้วเบิ่งอีกนึง
ผักหวานงามงาม
พูดอ่ะพูดอ่ะต้นในแห้งสิ
ต้นนั้นนั่นไม่ได้
เนี่ยเหรอแม่นแม่นเหรอ
เออ โอ้โห
มันพ่อเจ็บแจงอยู่มือวันที่สิบเจ็ดสิบแปด
โอ้โห
นี่แหละก็กลายมาซ้ำนี่มันซ้ำนี่แหละเขาซ้ำนี่แหละว่าหวานมันเลย
ยอดผักหวานพุ่นล่ะ พี่น้องเอ้ยงามครับ
โทษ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 
มันพ่อมันจมยากเลย คันที่เจ็บออกก็ย่านแม่พวดแกก็
เก็บเอาอยู่บน
เอาแล้ว ก็เอาไป
เก็บข้าวเดียวได้สองถุงเลยพุ่นล่ะอืม
ที่ไหน
ยังว่ามัน
นี่แต่ยอดงามๆเลยนะ
พอเจ็บมือวันที่สิบเจ็ดสิบแปดเนี่ย
ที่ว่าเขาว่าหลายป่านนี้คน
มานี่กันมาไล่เบิ่งอีกคลิปที่สามที่หามือ
อืม กูเลยจะกลัวดิกูว่ามันกูสิเข้าป่าเขาดุไปหากูว่ามันกันสองกัน
ป้าผักหวานนั่น
มือนี่มันยังดอกน้ำโขกน้ำปลาน่ะ
อยู่ใกล้ๆนึงเต้
เออจะว่าแล้ว
เขาลงปลูกอ้อยไว้มองป้าอ้อยใจแถวที่สวน
คอยก็จะคอยก็ใจว่ามัน
สวนเขาไปมันมีแต่ปลาผักหวานเนี่ยน่ะ
มันมันเกี่ยวสิพาไปหาเก็บปลาเก็บดุงไปดิ
พุ่นน่ะ
เออ
มองเขาโน่นเขาเขียวไปเบิ่งนั่นไปจกไปหันมีแต่แนวเดียวมีแต่ปลาผักหวานกับอ้อย
เออ เออ อืม
มันไทยเป็นปลูกอ้อยหมด
โอ้ยอยู่หัน อยู่หันจะไปเอาหมางมันเดือดถอดดอกเลย
ขนาดผักติ้วขนาดผักติ้วยังได้ปลูกกินนะ
ปลาไปลูก ปลาไปหลุดน่ะ วันเฮ็ดกินเจ้าก็บือดอกหน้าเจ้าก็บือเอาไปสิ
ขนาด
เจ้าก็ซอด
ผักติ้วยังได้ซื้อกินเนี่ย
ว้าย
เขายังนั่นได้
แม่นเด้
ปลูกกินน่ะทุกมื้อเขาโลกป้านหมดอ่ะ
พอโอ้ยจะมาข่อยอ่อนซ่อนแหละ อ่อนซ่อนแล้ว
ก่อนก็ปลูกเออผักหวานนี่เว้ยที่ยังเขาโลเขาคน
เออแม่น แม่น
ไม่เอา
มันเปลี่ยนเบิดละเดี๋ยวนี้มันอยู่
รถมั่งออก มันจะเสียดายมัน
อยู่ทางนั้นก็คือกัน ดินไผดินมันให้ไผหน้ามันคือกัน จะแบบว่าว่าแต่ทางนี้พอ เจ้าโลดหมดเลยล่ะอิหยังก็ได้
ว่ามัน
ไผ
ปลูกอ้อยนี่แหละมันสำคัญเลย
ไผอนุรักษ์ได้ก็คือผู้นั้นยัง
อ้อยนี่ คักอีหลีอ้อยนี่คือโลกหยังหมดหมดเลย ที่หยังก็
อนุรักษ์ได้หันบอกคือยังผู้ใดอนุรักษ์ไว้ ดินดอน
สับไก่สับไก่ แกงไก่ใส่หน่อหวาย ไปเก็บผักหวานมาแกงไก่ใส่หน่อหวายได้บ้าน
เอ๊ะ
<laughs> ไปเก็บผักหวานมาแกงไก่ใส่หน่อหวายได้บ้าน
บ่แก่ใส่ไก่ บ่มัก แกงใส่นอกเอาผักอันนี้ ใส่อัน ไข่บดแดงมันมันแซ่บ
แกงไก่ใส่หน่อหวาย แซ่บๆเลยนะ แกงผักหวานพร้อม
ไม่หยัง
อย่านะ โอ้ หย่องกันนะ
เบอร์นะ
เฮ็ดแบบไหนอยู่บ้าน ย่องแบบนี้บ่
เออก็ยังสิละ ปั้นเอาเอาเอาขี้มันออกละบัดนี้
ฮะ
หน่อยปั้น
นะถึงกระบวนการ <laughs> แกงผักหวาน
คุณมาได้ใส่ที่ประเด็กนี่เนาะ
อย่าง แม่ป้าสิแกงผักหวานฝีมือ
มือไผมัน
<laughs> นี่ละ อิสานบ้าน หนองหงส์ เออ
ว่าล้างผักกันไม่เคยลืม
เอามันสูงอยู่ไหมมันจะเพิ่งหยอดหลังอยู่ป่ะ
ไว้ยอดว่าหยังกันย่างตัว
<laughs> มันมีฝุ่นดอก
เย็นบ่พุ่นก็ยา ต้องทำเนียมมันต้องล้าง
เพื่อความสะอาด
โอ้ย
ใส่ผักลงไปแล้วก็ใส่ไข่มดแดงลงไป
นะพอ ไม่ใช่อะไร
ไข่มดแดงพี่น้อง
ใส่อะไรยังวะ
โอ้ย บ่แซ่บบัดนี้สิแซ่บบัดใด แกงไข่ มดแดงใส่ผักหวาน
เออ ไม่ต้องใส่ไฟใส่หลายนะ แต่มันน้ำไหล น้ำที่ไว้ยี่ดอกอะไรก็ได้
น้ำหน่อยโพดวะ ใส่น้ำอีกลงไปอีกนิดนึง
อืออย่าน้ำไหลเลย เอา น้ำไหลดิ
แซ่บๆบัดนะ โอ้ไข่มดแดง
อืมโอ้รถปัจจุบันเต่าแบบนี้เนาะ
ไข่มดแดง ที่เหลือก้อย
ไปตู่ลงไป
ใส่ผักอีตูลงไป ใส่ผงชูรสลงไป
ใช้ได้หลายเนาะ
<laughs> ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย <laughs> หัวปลูกซะหน่อย <laughs>
หกสิบสามบาท
อื้อหือ
นี่ไง
ซื้ออะไรมาหกสิบสามบาท
อันนี้เป็นแปดสิบสาม
รสดี ใส่รสดี
มันเริ่มดีจัง
แล้วจะเป็นยังไงใส่รสดีลงไป
แต่เล็ดรสดีแล้วก็จะเค็ม
เค็มเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ใส่รสดีพร้อมนี่เลย
มาเท้าสิบสามบาท ไอ้สิบเจ็ด
เอาไปใส่กระเป๋าปลาปลาไป ไปไป
ไม่
มาเด้อพี่น้องเด้อ
แกงมาหวานเด้อ
เมนูมื้อนี้ แกงหวายแกงดอกคอนแคน
สุดนั้นมัน
มาคอนแคน
แม่เอามาเท่านั้น
ใส่ไก่
นอ
แซ่บๆนัวๆอื
นอใหม่ไรซึ่งมาแค้นซึ่งนอหวายแกงกันโอ้
ม ยั่วๆพี่น้องมาเด้อแซ่บๆเหมือนกัน
ปั่นกันเล่าเอาขึ้นมา แซ่บหลาย
แกงหน่อหวายทั้งแกงไข่มดแดงใส่
เออ
ผักหวาน นี่ ปลาเฮ็ดเอง กินเองทำเอง
น้ำปลามา
ได้เลย
แล้วแล้ว
มาเสร็จเรียบร้อยกินข้าวนำกัน
อืม
นี่ป๊าป๊าเราซื้อขนมมาทำอันนี้
แกงหน่อหวายใส่ไก่
เออเห็นมัน
แกงผักหวานใส่ไข่มดแดง
เรามันเข้าเข้ากันนี่ไหม
มันบ่เข้ากัน กินแล้วมันบ่เป็นแซ่บ
<laughs> มาเข้ามาเข้ามา
เอ้าพระเจ้าก็บอกไม่ให้ยาย ยายกินพระเจ้าก็กินเหนียว
เจ้เอาข้าวเจ้าวะ
บ่เด้บ่บ่กินเด้ขอพระนะ
เอาตั้งไว้ละ
อืมขอพระนะพระเจ้า
เจ้
เออ ต้องคอยกินข้าวเหนียว
ได้กินข้าวลูก กินข้าวกินข้าวเข้าไป
มา เอาเลย ยิงว่ะ
ย่าหนูขอนั่งตรงนี้หน่อย
อืม
เดี๋ยวเข้ามา
มาละเข้ามาหนู
กินข้าวกินข้าวแซ่บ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 
กินข้าวกับไข่มดแดง
แล้วกินมื้อนี้มีแต่ของแซ่บแซ่บ
กับเชื่องงาให้
อาหารอิสานบ้านนา
มันมาในข้างแล้ว
ว่าต้มอยู่นี่นะ
อุ่นแกง
แกงใส่อืมปลาแดกอันนี้บนนัวคือปลาแดกเท่านั้น
อืม
อืมมันจะหวานเนาะ
แบบของหวาน
อืมมันออกหวาน เอามาใช้งาน
ต้องไปเรียกแกงบ้านเฮาเนาะ
อืมมันนัวนะ
ปลาแดกเนี่ยมันปรุงเขาเฮ็ด
เอามากิน
อืม
แค่ส้มตำ
เอามากินไง ป๊าป๊าหน่อยฮะ
นะ น่าอยู่ก่อนนี่
ได้ กินเลย หนูตักมาให้ย่ากินนั่นแหละ ป๊าป๊าหนูเห็นงานอยู่ตรงนู้น
มาละ
ไม่รู้ หนูกิน
ไม่อย่าง
มีแต่ของเผ็ด
ไม่อย่าง
เอาท่าน
ๆอู้ไข่มดแดงครับ
คือไปได้ค่ะกับแป้งเนาะ
ไข่มดแดงครับ
อืมเนื้อกันมาเนี่ย
ไข่มดแดงหลายที่สุดเลย เห็นว่า
แม่หนูกินสปาเกตตี้เหรอ
แล้วก็จะ
กินแล้วให้อิ่มนะ
หนูไม่เคยกิน
อืมมามา
หนูไม่เคยกินไข่มดแดง
อร่อยอ่ะ
ไม่อร่อยเลยผม
อืม
กินอันนี้มาก ดีกว่าอันนั้นอีก อันนั้นมันเหนียว มันไม่เหนียวหรอกแต่ กินสปาเกตตี้ดีกว่า
หืม ไม่ได้กินอย่าง
มันมีแล้วกินมาแล้วลูก
นี่นี่ดิ
อ๋อยายหุงข้าวไว้
ลูกชิ้น
เจ้า
นี่เรียกกระเจ้าตรงนี้ทั้งนั้น
ชอบแต่ชอบแต่ชอบกินอะไรแบบ นี้ที่รับเขา
แซ่บบ่เป็นปาก
แบบเนาะ มันถึงบนนัวคือปลาแดกเนาะ ปลาแดกบาทเนาะ เนาะ
ไม่ว่าเขา
ปลาแดกอันขวดเนาะ
อืม
<laughs>
นี่เนาะ
หาปลาแดกหมูอยู่ไห
ต้องปลาแดกแกงแหม
อืม
ปลาแดกตูปลาแดกต้นเนาะ
แกงเอาหาปลาแดกหมู
อืม
แล้วก็ตองซ้อนตองเอาเนื้อปลาลงน้ำ ปลาแดก ค่อยนัว
โอ้แต่เก่าคือยังอยู่ไหอยู่นี่เฮาบ่เคยบ่ขาดจักเที่ย
ต้มไก่บ่แม่ อืม
ปลาแดกอยู่ไหอยู่
อืม
แล้วกินเพียบเลย
แต่เดี๋ยวนี้บ่มีเลย แต่เก่าอยู่ไหอิหยังเฮาคือบ่เคยกินจักเที่ย
โอ้ยมันหมดแล้ว
ติ
เนี่ยโอ้โห
นี่หยัง เนาะอันก็ที่ถามคือได้กินอันปลาแดกอันนี้ ก็บ่ได้เฮ็ดแต่งเฮ็ดง่ายก็บ่ฮู้นำปลาปลาแดก
ทั้งทั้งทั้งเลยเขาเจ้าก็บ่กินปลาแดกเนี่ย
อานาดาปิดคลิปหน่อย
เขาเจ้าเขาเจ้ากินน้ำปลา
นั่งดีๆเลยหนู
เขาเจ้าบ่กินปลาแดก
ปิดคลิปหน่อยแล้วพูดแล้ว
จบแล้วค่ะ
แค่นี้นะคะนกกินข้าวก่อนนะคะ
บ๊ายบาย แค่นี้ค่ะหนูกินข้าวอยู
อันนี้
ลาตอ่นบันบันนี่
อิหยังเทิงแกงไก่
ต้มไก่จังโอ้ย
ไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ